ครับวันนี้ก็จะมาถ่ายตัว Column Loader 2 เครื่องนี้ให้ดูนะครับ ก็ตัวเครื่องเพิ่งประกอบเสร็จแล้วก็ได้มีการทำการเก็บรายละเอียดต่างๆครับเช่นรอยเชื่อมหรือผิวงานหรือจุดประกอบต่างๆเนี่ยให้ออกมาสมบูรณ์มากที่สุดเลยนะครับ และที่สำคัญเนี่ยคือการใช้งานเนี่ยต้องใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ ก่อนนำส่งลูกค้านะครับ ก็เช่นเคยครับ ผิวเนียนๆรอยเชื่อมก็เนียนๆจุดประกอบรายละเอียดต่างๆ เก็บให้หมดครับ ก็ตัวเครื่องเนี่ยมีล้อสำหรับการเคลื่อนที่มีขาชิ่งยึด เพื่อเพิ่มความมั่นคงในการยกเท ตัวเครื่องรับน้ำหนักได้มากถึง 300 กิโลกรัมระบบ safety ก็คือต้องใช้คนกดเทค้าง เพื่อเป็นการ safety ของพนักงาน ตัวปากชูตเนี่ยจะสูงจากพื้นเนี่ยอยู่ที่1.60 เมตรครับ ตัว Column Loader เนี่ยจะทำหน้าที่เทสินค้าลงตัว hopper แล้วหลังจากตัว hopper เนี่ยก็จะมีตัวสายพานรับสินค้าไปยังกระบวนการอื่นๆอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เช่นเคยครับ เอาความเนียนมาให้ชมกันสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ